เพิ่มรายได้ลดค่าใช้จ่ายอะไรยังไง ถ้าเราไม่ไปรายงานตัวจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือเราจะไม่ได้เงินนะคะ ก็คือไม่ต้องจ่ายแล้วนะคะเนนคิงสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับอุ้มอีกแล้วนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการเอาตัวรอดเมื่อเราว่างงานที่ญี่ปุ่นนะคะ ในช่วงโควิดแบบนี้แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะกระทบกับเรื่องงานนะคะ ไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะ ก็เลยจะมาคุยถึงเรื่องวิธีการเอาตัวรอดนะคะ ในเมื่อเวลาเราว่างงาน จะเอาตัวรอดยังไงบ้าง เพิ่มรายได้ลดค่าใช้จ่ายอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้มาคุยกันเลยจ้า เริ่มแรกนะคะ หลังจากที่เราออกจากงานนะคะ หลังจากที่เราว่างงานเนี่ยจะหารายได้ได้ยังไงนะคะ นั่นก็คือเราต้องไป Hello Work ค่ะ เราต้องไปเอาประกันว่างงานนะคะที่ Hello Work ที่เราจ่ายไปทุกเดือนทุกเดือนตอนที่มันหักกับเงินเดือนเนี่ยแหละ เราก็จะได้เงินมาในกรณีที่เราว่างงานนะคะ หลังจากที่เราออกจากงานนะคะ ให้เราเอาริโชคุเฮียวนะคะ ที่เราได้จากที่บริษัทเนี่ยเอาไปให้กับทาง Hello Work แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามีหมายเหตุตึ๊กๆ ถ้าจะไปขอยกเว้นการจ่ายเนนคิงนะคะ ให้ไปตรงนู้นก่อนแล้วค่อยไป Hello Work เพราะว่าตรงนู้นก็ต้องใช้ริโชคุเฮียวเหมือนกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องก็ต้องกลับมาที่ Hello Work แล้วก็ขอริโชคุเฮียวเพื่อไปยื่นที่สำนักงานเนนคิงอยู่ดี ต่อที่ Hello Work เราเอาริโชคุเฮียวเนี่ยมายื่นที่ Hello Work เราก็จะได้เงินประกันว่างงานในแต่ละเดือน ถ้าบริษัทให้เราออกเนี่ย ถ้าเราจ่ายประกันเนี่ยครบหกเดือนเราก็จะได้เงิน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราออกเองก็ต้องทำงานให้ครบหนึ่งปีก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีข้อแม้ก็ได้ ก็ลองไปคุยกับที่ Hello Work ดูนะคะ เพราะว่า Hello Work เนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลต่างชาติด้วย แต่ถ้าพูดภาษาญี่ปุ่นได้ก็คุยกับเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ มันก็จะเร็วมากขึ้นนะคะแล้วถ้าเราจะไปขอเงินประกันว่างงานเนี่ย เราสามารถที่จะไป Hello Work ทุกที่ได้ไหม อันนี้ตอบเลยว่าไม่ได้นะคะ เราต้องไปตามเขตที่เราอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปหางานนะ เราไปทุกที่ เราไปไหนก็ได้ เราอยู่ตรงนี้ เราจะไปเหนือไปใต้ไปตะวันออกตะวันตกอะไรเงี้ยไปได้หมด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปขอออกเงินประกันว่างงาน เราต้องไป Hello Work ตามเขตที่เราอยู่นะคะ เราสามารถไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ พอคราวนี้ไปยื่นเอกสารให้ทางเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ให้กรอกนู่นนี่นั่น เอารูปภาพไปอะไรตุ๊ดๆๆ หลักฐานเรียบร้อยหมดแล้วปุ๊บ เราจะต้องไปรายงานตัวนะคะ ทุกเดือนตามในวันที่เขากำหนด ถ้าเราไม่ไปรายงานตัวจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือเราจะไม่ได้เงินนะคะ ถ้าเราไปรายงานตัวเราถึงจะได้เงินในเดือนถัดไป จำนวนวันที่จะได้อุ้มรู้สึกว่าน่าจะเป็น เก้าสิบ วัน ถ้าจำไม่ผิด ก็ประมาณนั้นนะคะ วิธีการที่เราจะเพิ่มรายได้ขึ้นอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนการเพิ่มรายได้ส่วนที่สองนะคะ นั่นก็คือในช่วงเวลาที่เราว่างงานช่วงโควิดตอนนี้ต่างชาตินะคะ สามารถที่จะไปคุยกับที่นิวคังว่าเราจะขอทำอารุไบโตะรู้สึกว่าอาทิตย์หนึ่งจะทำได้ ยี่สิบแปด ชั่วโมงหรือหรือยังไงเนี่ยแหละ ถ้าอุ้มจำไม่ผิดนะคะ คือเพื่อนทำเนาะเพราะปกติแล้วถ้าไม่ใช่วีซ่าที่ทำใบได้อะก็จะทำไม่ได้ไง ต้องไปขอเขาก่อนช่วงนี้นะคะโควิดอารุไบโตะได้นะคะ แต่ว่าต้องไปขอนะ ส่วนวิธีการลดค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้าง ส่วนแรกเนี่ยก็คือไปขอยกเว้นการจ่ายเนนคิง การที่จะไปขอยกเว้นการจ่ายเนนคิงเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าต้องใช้เอกสารริโชคุเฮียวนะคะ ไปยื่นให้กับที่สำนักงานนะคะ เราก็ลองไปคุยกับเขานะว่าเราไม่มีรายได้อะไรเงี้ยจะขอยกเว้นการจ่ายเนนคิง เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เรากรอกรายละเอียดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะอ่านไม่ได้หรืออะไรยังไงทางเจ้าหน้าที่เขาบอกแหละว่าให้เราเขียนตรงไหนอะไรเงี้ยขอยกเว้นเราก็ต้องรอเหมือนส่งขออนุมัติอะเออแต่ช่วงนั้นก็คือไม่ต้องจ่ายแล้วนะคะเนนคิง นอกเหนือจากเนนคิงนะคะ ก็จะมีภาษีเงินได้ที่เขาคำนวณเงินได้จากของปีที่แล้ว แล้วเราต้องมาจ่ายของปีนี้ค่ะ แน่นอนว่ามันเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นรายได้ทั้งปีของปีที่แล้วไง แล้วช่วงเนี้ยเราก็ยังไม่มีรายได้ใช่ไหมคะ ทางที่ดีนะคะ ควรจะไปคุยกับที่สำนักงานนะคะสำนักงานที่เขาดูแลเกี่ยวกับภาษีเงินได้เนี่ยว่าเราจะขอยกเว้นได้ไหม มันขึ้นอยู่กับกรณีนะคะ ถ้าเกิดว่าสมมติเงินเดือนไม่ถึงเกณฑ์ เงินเดือนนี่คือเงินเดือนรวมทั้งปีปีนี้นะ ไม่ถึงเกณฑ์ เราก็สามารถที่จะยื่นขอยกเว้นได้ แต่ว่าถ้ามันถึงเกณฑ์อะถ้ามันเลยเกณฑ์แล้วอะซึ่งจะบอกว่าเกณฑ์เนี่ยไม่ได้สูงอะเออจำไม่ได้เท่าไหร่แต่แต่ไม่ได้สูงนะคะ พอคนนี้ถ้ามันเลยเกณฑ์ปุ๊บก็ต้องจ่ายสิคะ <laughs> ก็ต้องจ่ายมันไม่มีทางไหนแล้วนะ อาจจะเราอาจจะขอจ่ายเป็นผ่อนเขาก็ได้ถ้ากำลังเรามันไม่พอแล้วเราต้องอะมีใบทำอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยไม่เหมือนเนนคิงนะ อันเนี้ยคือต้องจ่ายนะคะ ถามว่าถ้าสมมติว่าจะกลับประเทศไม่จ่ายได้ไหมก็ไม่ได้ ยังไงเราก็ต้องจ่ายอยู่ดีเพราะว่ามันคำนวณจากเงินได้ปีที่แล้วซึ่งซึ่งเราต้องจ่ายในปีนี้ไงถ้าเราไม่จ่ายก็มันจะมีปัญหาในกรณีที่ในอนาคตเรากลับไปทำงานที่ญี่ปุ่นอีกรอบนึงแน่นอนว่าจดหมายตามมานะคะแล้วไม่ได้ตามมาแค่ก้อนที่เราต้องจ่ายสมมติว่าสิบใบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีดอกเบี้ยเงินเพิ่มอะไรอย่างงี้ขึ้นมาอีกคืออันเนี้ยคือไปถามเจ้าหน้าที่มานะว่าไม่จ่ายได้ไหมเพราะว่าเงินไม่มีจริงๆใช่ปะเออเขาก็บอกว่าถ้าเกิดกลับมาอีกอะเงินมันจะบวกเพิ่มขึ้นนะเราก็เอิ่ม <laughs> ส่วนอย่างอื่นนะคะไม่มีอะไรเป็นพิเศษก็มีแค่เทคนิคเล็กๆน้อยๆอย่างที่ทุกคนน่าจะทำอยู่แล้วก็คือการไปซื้อของตอนกลางคืนนะคะการไปซื้อของสดตอนสองทุ่มที่เขาติดเซลล์ฮังคาคุไม่ใช่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็อาจจะลดเยอะ แต่ว่ามันก็ไม่พอ เยอะไม่พอ ก็ต้องไปตอนสองทุ่มนะคะ ไปเอาฮังคักคุส่วนข้าวก็ไปซื้อตามเกียวหมูซุปเปอร์แล้วกัน เพราะว่าถ้าซื้อคอมบินีธรรมดาก็แพงนะคะ ก็จะมีวิธีการลดค่าใช้จ่าย การเพิ่มรายได้ประมาณนี้นะคะ ทางอุ้มเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่ยังอยู่ต่างประเทศยังอยู่ที่ญี่ปุ่น แต่ว่าอาจจะมีผลกระทบเรื่องงานนะคะสำหรับวันนี้อุ้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เหมือนเดิมนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้อุ้มไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย